จะไปแปลงพี่น้อง วิ่ง
เร็วๆ เร็วๆ มันใกล้ขึ้นแล้ว
เทมือเลือกเพื่อนกัน มาฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวน้าข่อยมัดไม้สาวกัน ไม้สูงโพดบ่
ต้องเฮ็ดสองสาวเนาะ ไม้ต้องเฮ็ดสองอย่าง เวียนสันบ่
นี่แล้วจังสิแหย่ได้บ่นี่ ข่อยจับซอย มา ข่อยจับซอย ได้มาแล้วพี่น้อง ได้มาแล้ว
แม่นตรงอยู่
ไว้ แหย่อีกติ
เอามาลงมาเบิ่ง
เออ
มีอยู่จ้า มีอยู่จ้า
มีอยู่จ้า มากับเซียน หากินบ่หมานก็เป็นหมาน อุ้ย เออ นี่ล่ะนะสมนี่ทั้งนั่น นี่บ่ โอ้ย โอ้ย หล่น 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 มีอยู่ มีนี่ โอ้ย เหี่ย เหี่ย เหี่ย
คนถึงคือเก่าเลยล่ะ
เจ้ โอ้ย โอ้ย เหี่ย เหี่ย เสียดาย
เอาจับไว้ก่อน เท่ เท่เจ้า
ว้าย เออ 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 อู้
ทั้งผักทั้งตรง
ข่อยสิเศร้าอีกนะ เออ เออ เออ
เดี๋ยวผมไปหาเห็ดใหม่สักสองสามหั่ง สามสี่หั่ง
มัน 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 มัน
ง่าย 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 ออกมาสิ ง่าย มันติดกกม่วงเลย
ง่ายทั้ง ง่ายทั้งกัน กัด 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 เดี๋ยวเฮามาเปิดเบิ่งฮังนิดหน่อย มันสิมีบ่ บ่มี ฮังนี้ ฮังนี้ ฮังนี้สิมีบ่ ฮังเป่า นี่ฮังนี่ นี่ฮังสิเฮาสิแหย่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ่ากัน ตอนนี้น้าข่อยฝ้ายแม่มันออกจากกัน ไข่มัน เอาไปใส่ต้น ใต้ต้นนี่ไว้ ไหนก็ดูนะ นี่ แล้วฝ้ายแม่มันออกพี่น้อง แล้วว่าคันใส่แป้งแม่มันตาย เพราะว่ามันบืนแม่นบ่น่ะ มันบืนแล้วก็ขามันหลุด แล้วว่าเอาใส่น้ำซะจั่งใด๋ เอาแม่มันไว้ เพราะว่าแม่มดแดงนี่ถืกน้ำ พอนั่นแล้วมันก็คืนแม่นบ่น่ะ เฮาออกจากน้ำแล้วมันก็คืนแล้วว่ะ ลังไฟ มีแต่ไข่ผาก มันเป็นหยังคือมีแต่ไข่ผากน่ะ
อันจุ่มนี่ไข่ผากนี่มันจะเป็นแม่
อ๋อ ไข่ผากจะเป็นตัวมดแดง บัดที่นี่ไข่ตรงเด้
เป็นเป้ง
อ๋อ
ใช้สกุลด้วยนี่
เออ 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 แม่นความเจ้าละ
ใช้สกุล
นี่พี่น้อง ฝ้ายออกเขาก็มาถิ่มไว้จังซี่ มันบ่ตายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็คืน คืนอีหลีบ่ล่ะนะสม
คืน
เด้ เนี่ยต่อแล้ว
โอ้ย มดแดงไหม
มดแดงกัดหลายค่ะ กัดเต็มโตเลยนี่ กัดก้นกัดหยังไปทั่ว เข้าไปได้ยังไงบุ คือเก่งเด้อบุ ขนาดยืนไกลแล้วนี่ บ่มี หากินแต่นำต้นบักหว้านี่ล่ะ ต้นเดียวก็พอแล้ว โอ้ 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 เฮีย เฮีย เฮีย
บ่เห็นนี่ล่ะ มันอ่อนไม้ก็ได้
อ่ะ สั่นเลย
สิเหี่ยบ้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เหี่ย เหี่ย
เหี่ย แง่หม่องเดียวสี่ห้าฮังมดแดง
เคาะยายเคาะ พุ่นอันฮังหนึ่งฮังบักใหญ่ ยายสมเสียได้บ่
ลงไปทางใต้เห็นบ่
นี่แล้วนี่แม่ นี่ละฮังนี่พี่น้อง ไม้นี่ฮังนี่ ลดลงแล้ว โอ้ โอ้ เบิดแล้วล่ะยาย
ทำไมมีแต่แม่จังเลย
เดี๋ยว
มีแต่แม่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ เทเลย
เดี๋ยว
มันมีอยู่ มันอยู่ แม่มันออก แม่มันกำพึกเลย มันบ่มี
น่าข่อยย่างลัดลงสวนใต้ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเก็บอุปกรณ์เฮา มาตามแล้วลงไป ตอนนี้น้าข่อยแย่ได้หลายคักว่าซั่น ได้แต่แม่เป้ง เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งกันพี่น้อง ตามไปเบิ่งกัน ตามไปเบิ่งกัน พุ่นน่ะ เก็บมดแดงอยู่ ฮังใส่น่ะ
เพราะว่าเจ้ามันสิบ่มีแม่ มึงน่ะมันไต่เป้ง มันไต่ขึ้นไหม
มีแต่แม่เป้งพี่น้อง มี
เร็วๆ เร็วๆ มันไต่ขึ้นแล้ว
เอา เอา เอา
นี่เห็นบ่
โอ้ มันไต่ขึ้นก็มดแดงเลย โอ้ย เฮีย เฮีย เฮีย
เป้ง เสียดายเป้ง
เสียดายเป้ง เสียดายเป้ง ต้ม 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 เฮ้ย แต่แม่เป้งพี่น้อง ฮังนี่เด้ แต่แม่เป้งมีบ่
หาเบิ่งอีกนะ นี่ฮัง
หาเบิ่งกัน พ้ออีกฮังหนึ่งแล้วพี่น้อง เอ้า นั่นเด้ฮังแม่
เออ ก็เห็นอยู่
เอาติ
นี่แม่ นี่แม่ แม่เป้งฮังนี่หน่อย แม่เห็นบ่ แม่เป้งแม่
มีพี่น้อง กล้องบ่รู้ว่าสิเห็นบ่เด้อ แม่เป้งเต็มฮังอยู่นี่ ฮังน้อยๆ นี่ ข่อยบ่เห็นแม่ เดี๋ยวสิเอา น่าสิเอา มีแม่เป้งเต็มฮังอยู่ มี เห็นบ่เนาะกล้องเขา มีแม่เป้ง แม่เป้ง จักแม่เป้ง จักแม่ลูก
อันนี้แม่ อันนี้
ผลงาน โอ้ย มดแดงกัดดาก โอ้ย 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 อัน แหย่ยากยากพี่น้อง ยามเพิ่นไปขายพวกเจ้าอย่าไปต่อเพิ่นเด้อ เอายากคัก เอ้ย เบิ่งสิให้เบิ่ง แม่เป้งพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย อ้ายหาปลาค่อมาต้มใส่เฮา
มีไข่บ่นี่
มันน่ะมีอยู่ทางใต้พุ้นล่ะ
แล้วมีแต่เป้ง
ข่อยบ่ไฟเด้อ ข่อยเจ็บโตละ ยายสมจนได้ถอดเสื้อเลย แม่เป้งพี่น้อง
ต้นอันผักขี้เหล็กนี่
พุ้นน่ะ
เป้งก้อนอยู่
เจ้าเบิ่ง
เออ เออ เออ
อุ้ย สะออนคัก จากว่าสิบ่ได้ก้อย ได้ก้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ก้อยนำแม่เป้งเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ โอ้
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
มันยังจะกี่ที่บ่มีแต่เป้ง ไข่ตรงๆ เท่านั้นแหละ
พุ้นน่ะ พี่น้อง เอ้ย สุดยอด สิเทเมือได้พี่น้องมื้อนี้นี่
โอ้ย
เทเมือเลือกเฮือนกัน ไปเฮาเมือ